อ้าวท่านผู้ชม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการความก้าวหน้าของน้ำมันปาล์มและโอลิโอเคมีครับ และมาพบกับผมนายวิรพงษ์ปราณสุขหรือฟองเบียร์ครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 2 สาขาวิทยาศาสตร์ สาขาวิชาเทคโนโลยีน้ำมันปาล์มและโอลิโอเคมีครับ ของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราชสายใหญ่ครับ วันนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับไปรู้จักกับสาขาเทคโนโลยีน้ำมันปาล์มและโอเลโอเคมีให้เยอะขึ้นนะครับว่ามีการต่อยอดน้ำมันเป็นผลิตภัณฑ์นะครับในกลุ่มของน้ำมันปาล์มและโอเลโอเคมีกันอย่างไรนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับสาขานี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนไปรู้จักกันให้เยอะๆเลยทีเดียวเผื่อทุกคนสนใจนะครับในการเข้ามาศึกษาต่อ หรือว่าสนใจในตัวผลิตภัณฑ์ ก็สามารถติดต่อได้ทางเพจด้านล่างนี้เลยนะครับ ครับวันนี้นะครับก็ไปชมตัวอย่างที่น่าสนใจกันเลยครับ
สาขาวิชาเทคโนโลยีน้ำมันปาล์มและโอลิโอเคมี ของสาขาวิทยาศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราช ไสใหญ่ ลักษณะรายวิชา ศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการผลิตน้ำมันปาล์มและน้ำมันอื่น ๆ ตั้งแต่ขั้นตอนการเป็นวัตถุดิบผลิตภัณฑ์ชั้นกลางและปลายทาง รวมถึงการศึกษาการผลิตพลังงานทดแทนจากน้ำมันปาล์มและน้ำมันอื่น ๆ รวมถึงการศึกษาเพื่อเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์โอลิโอเคมี รูปแบบของหลักสูตร หลักสูตรระดับปริญญาตรี หลักสูตร 4 ปี นักศึกษา สาขาวิชาเทคโนโลยีน้ำมันปาล์มและโอลิโอเคมี รวมไปถึง นักศึกษาสาขาเคมีอุตสาหกรรม เป็นนักศึกษาที่มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากน้ำมันปาล์มและโอลิโอเคมีนั้น มีความหลากหลาย ทางสาขายังสนับสนุนนักศึกษาให้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้นักศึกษานั้นได้เพิ่มศักยภาพ และเป็นนักกิจกรรมที่เปี่ยมด้วยคุณธรรมและจริยธรรม